ก็โอเคครับผมวันนี้ช่องเซซูนะทีวีนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็อยู่อยู่กับช่องรองนะผมก็มาติดตามช่องนี้หน่อยนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้ก็จะมาแจกเป็นสคริปต์ เรียกว่าไงดีวะสคริปต์ยิงปืนนะผมยิงปืนรัวๆนะฮะของปืนนี้นะครับผมเจ้า อะไรเนี่ยเออขี้เกียจอ่าน ครับผมก็โอเคครับก่อนเราไปสคริปต์กันนะครับผมก็วันนี้ผมมีอะไรดีมาแนะนำครับ
Indyfiveshop ร้านขายไก่ตันแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Adventure Anime Vanguard และ Fish ราคาไก่ตันเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาท สุ่มไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่ง บาท ไอ้เหี้ยโคตรคุ้มเลย หากใครสนใจคลิกใต้ description ได้เลยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
โอเครันมาแล้ว นี่นะครับผมก็เป็นตัวนี้เลย สคริปต์ตัวนี้นะครับผมก็วิธีการต่อไปนะครับให้ทุกคนถือปืนนะฮะแล้วก็ มันจะมีการ auto mob นะครับผมก็อันนี้นะครับ auto click ครับ เปิดไปเลย นี่นะทุกคนดู ดูดินะ เจ๋วไหมทุกคนโคตรเจ๋วเลยดูดิ เนี่ยผมก็ ใครสนใจสคริปต์ตัวนี้ก็ลิงก์คลิปอยู่ใต้เอ้ยลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็ เดี๋ยวเอาไปใส่ให้นะครับในเว็บนี้ครับทุกคนดูดิเห็นไหม เจ๋วปะ ตายหมดอะ หืม ไม่เหลือสักตัวเลย โอเคครับผมก็ ฝากติดตามช่องนี้นะผมโอเคครับผมก็หากใครสนใจอะไรต่างๆนะครับก็เม้นได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย